แกนนำนปชเตรียมชุมนุมใหญ่ฟังคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ขณะเดียวกันก็เรียกร้องหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เจรจากลุ่มกปปสให้เรียบร้อย ก่อนเดินสายหารือกับฝ่ายต่างๆนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงการเดินสายพูดคุยของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่าควรหารือกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสให้เรียบร้อยก่อน เพราะหากยังไม่สามารถตกลงกับนายสุเทพ บ้านเมืองจะยังไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้พร้อมเรียกร้องให้กปปสทบทวนความเสียหายของประเทศและยุติการชุมนุม ส่วนที่นายองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเหมือนนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้มองว่าเป็นคนละกรณีกันเพราะฝ่ายที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายคือกลุ่มกปปส นายณัฐวุฒิประเมินสถานการณ์คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญกรณียกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองในเดือนพฤษภาคมร้อนแรงซึ่งกลุ่มนปชนัดรวมตัวกันวันที่ 6 พฤษภาคมที่ถนนอักษะเพื่อรอฟังคำวินิจฉัยของศาลแต่จะไม่เคลื่อนขบวนให้เกิดการปะทะ